มาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการนะคะในการรองรับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์กันบ้างค่ะถนนมิตรภาพนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางการจราจรค่ะที่มีปัญหามากที่สุดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์โดยมีปริมาณรถอย่างหนาแน่นนะคะรวมถึงเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งทีเดียวปีนี้ค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกับกรมทางหลวงสำรวจและก็ปรับปรุงซ่อมแซมถนนที่ชำรุดนะคะเพื่อป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุในขณะที่บขส.เองก็ได้มีการจัดทำแผนจราจรบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาในพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิดสองด้วยค่ะไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมทางไกล หรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เรื่องแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง กองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบังคับการปราบปราม กองบังคับการตำรวจทางหลวง และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนโดยในที่ประชุมได้มีการรายงานความคืบหน้าการสำรวจพื้นผิวจราจรที่ชำรุดทั่วประเทศ โดยพบว่ามีถนนชำรุดและเป็นปัญหาต่อการจราจรกว่า เจ็ดร้อย จุด ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานไปยังกรมทางหลวงให้ช่วยแก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยขณะนี้คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ หกสิบห้า
ในส่วนของตำรวจที่เราจะทำเพิ่มเติมก็คือในจุดต่างๆ ซึ่งเป็นจุดอันตรายเช่น จุดกลับรถที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ในช่วงนี้อาจจะมีการปิดนะครับ ปิดจุดกลับรถบางจุด ซึ่งอาจจะทำให้การจราจรเนี่ยโฟลว์ขึ้น แล้วก็ท่านอาจจะกลับรถไกลหน่อย แต่ส่วนใหญ่ผู้เดินทางก็ไม่ได้กลับรถ เพราะเดินทางก็จะเดินทางต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นจุดกลับรถก็อาจจะพิจารณาปิดเป็นบางจุดนะ สี่แยกเล็กๆ ก็อาจจะพิจารณาปิดไม่ให้ตัดกัน โดยออกมาก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปไปยังจุดกลับรถ เอาเจ้าที่ไปอยู่ในจุดกลับรถเพื่อดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกก็จะสะดวกกว่าและปลอดภัยมากขึ้น
สำหรับเส้นทางที่มีปัญหาการจราจรมากที่สุดในช่วงเทศกาล คือถนนมิตรภาพและเส้นทางสายกบินทร์บุรีปักธงชัย เนื่องจากมีประชาชนเข้ามาใช้เส้นทางนี้เป็นจำนวนมาก เพื่อเดินทางไปสู่ภาคเหนือและภาคอีสาน ซึ่งที่ผ่านมาพบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยปีนี้จะมีการระดมเจ้าหน้าที่กว่า สามพัน นาย เตรียมพร้อมรับมือป้องกันอุบัติเหตุ รวมถึงเปิดช่องทางพิเศษอีกหนึ่งช่องทางในการระบายรถบริเวณไหล่ทาง อำเภอสีคิ้ว จนถึงตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ช่วงบริเวณกิโลเมตรที่ ห้าสิบ รวมระยะทางเกือบ สี่สิบ กิโลเมตร รวมถึงออกข้อบังคับ ห้ามรถบรรทุกตั้งแต่ สิบ ล้อ วิ่งในเส้นทาง และกำหนดที่จอดพัก โดยจะเริ่มใช้ในวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก เมษายน ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาของแต่ละวัน
เราก็คงจะเป็นคงรูปแบบเดิมในช่วงปีใหม่คือเปิด reverse lane ตั้งแต่ตั้งแต่สีคิ้วลงมาถึงกลางดงหรือกลางดงขึ้นไปสีคิ้วก็ประมาณ สามถึงสี่สิบ กิโลนะครับสามสิบ กิโล ลงมาจนถึงน่าจะจนถึงแถวแถวรอยต่อของจังหวัด สระบุรีกับนครราชสีมา
ทั้งนี้บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.มีการคาดการณ์ไว้ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการรถโดยสารของบขส.เพื่อมุ่งหน้าไปยังภาคเหนือและภาคอีสานมากถึง หนึ่งแสน คนต่อวันโดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบ เมษายนจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการรถโดยสารของบขส.มากถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน คนซึ่งจะส่งผลให้การจราจรโดยรอบติดขัดสะสมเป็นอย่างมากรวมถึงพื้นที่ดังกล่าวยังมีการก่อสร้างโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงที่มีขึ้นตลอดแนวถนนกำแพงเพชรก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้สภาพการจราจรโดยรอบยิ่งวิกฤต โดยในส่วนของแผนการจราจรที่มีขึ้นนั้นจะเน้นจัดระเบียบรถแท็กซี่ที่เข้ามาจอดรอรับส่งผู้โดยสารภายในสถานีขนส่งหมอชิดสองเบื้องต้นแท็กซี่ที่จะเข้ารับผู้โดยสารจะต้องเสียค่าธรรมเนียมคันละสิบบาทต่อครั้งแต่หากติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับส่งผู้โดยสารที่จะไปจุดหมายไม่ไกลจากสถานีขนส่งหมอชิดสองจะได้รับบัตรสีชมพูที่มีเลขทะเบียนรถซึ่งจะไม่ต้องรอคิวและสามารถรับผู้โดยสารได้เลย
บสเองอยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่เองเนี่ยณวันนี้ผมก็อยากให้ผู้ใช้บริการจริงๆใช้ขนส่งมวลชนเข้ามาสู่หมอหมอชิดมากกว่า เพราะว่าถ้าหากท่านขึ้นรถในส่วนตัวมาเองเนี่ยจะเกิดปัญหาในด้านการจราจรในบริเวณสถานีเพิ่มมากขึ้นเลยครับ
สำหรับแผนการจราจรภายนอกนั้น บขส.ได้ประสานขอความร่วมมือไปยังจราจรกลางสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อตลิ่งชันและทองหล่อระดมเจ้าหน้าที่มาช่วยระบายการจราจรบริเวณรอบนอกรวมทั้งมีการจัดพื้นที่จราจรโดยปิดจุดกลับรถเพื่อยืดระยะถนนให้ไกลมากยิ่งขึ้นเพื่อรองรับรถโดยสารที่จะเข้ามาบริการรับส่งประชาชนซึ่งจะช่วยลดการกระจุกตัวของรถบริเวณโดยรอบสถานีขนส่งหมอชิดสอง